เอาละครับ สวัสดีครับ ทุกคนก็อยู่กับ Miracle Gamer อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนเทคนิคการตายเกิดแบบ Proplayer กันนะครับ ก็ ไปรับชมกันเลยอีกซ่ก่อนที่จะเริ่มฝึกนะครับ น้องๆก็ต้องมีไอเทม Blade of Eternity ก่อนนะครับ หรือว่าตายเกิดนั่นเองนะครับ ไปกันเลยอีกซ่ และสิ่งสำคัญนอกจากตายเกิดนะครับ น้องๆต้องมีเงินติดตัว 560 บาทนั่นเองนะครับสำหรับการฝึกนะครับ และต่อไปก็เข้าสู่เทคนิคสำคัญนะครับ ที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาอย่างน้องๆ หรือพี่นั่นเองให้เปลี่ยนเป็น Proplayer ขึ้นมานะครับ ก็คือการที่เราจะซื้อไอเทมล่วงหน้านะครับ นั่นก็คือเคียวนั่นเอง และเท่านี้ก็จะทำให้น้องเกิดใหม่เป็น Proplayer เป็นอมตะใน1วินั่นเองนะครับ เคียวพี่ก็ถูกใช้ไปแล้ว ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Miracle Gamer ด้วยนะครับน้องๆ ขอบคุณครับ